โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม Red Ruby อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพบกับ The Red Tour Red Ruby อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ เจ็ดโมงสองตีเป็น ประมาณก็เจ็ดโมงละกันนะครับ ฉะนั้นผมขอนอนต่อละกัน เพราะว่าผมนอนต่อไม่หลับแล้วแหละ ตอนนี้เจ็ดโมงเก้าตีประมาณก็ ตอนนี้ก็จะเจ็ดโมงสิบแล้ว โอเคเจ็ดโมงสิบแล้ว พี่อาบน้ำเสร็จยัง
ยังครับ
โอเค เราไปอาบน้ำก่อน เราจะภาพไปเลยช่วยพี่อาบน้ำเสร็จ แล้วเราก็จะไปอาบน้ำ อุ้ย เสร็จพอดี
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เออไม่สวัสดีสิ เพราะว่าเราสวัสดีไปตอนต้นแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงสิบเจ็ดแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้แม่ก็อยู่นะครับ เราตัดภาพไปตอนที่ เรากำลังจะไปกันเลยดีกว่า ปุ้ย นะครับ เราจะ ใส่นาฬิกาตัวนี้ เขาไม่ได้จ่ายเหมือนกันนะครับ เราปิดเป็นไว้ก่อน มันชื่อว่า เออ
จะมาถ่ายอะไรตอนนี้ล่ะ ยังไม่ได้เก็บ
สเวตละกันนะครับ เออ แต่มันก็เล็กพอที่จะอ่านได้นะครับ นี่แล้วก็จะใส่นาฬิกาตัวนี้เลยนะครับผมชอบสีแดงผมก็เลยซื้อสีแดงมา มีดำแดงนะครับ สวยดีนะครับ ตอนนี้ก็ ขอเปลี่ยนแผนเป็นไปรับพ่อที่ศูนย์นะครับ แล้วก็จะไปเลยนะครับ ก็ไม่ได้ มีอะไรมากนะครับ ส่วนรถ ฮอนด้า ก็อยู่ที่ศูนย์นั่นแหละครับ เราไปรับตอนกลับ โอเค ไปรับตอนกลับกันเลย เดี๋ยวเรา ตัดภาพไปตอนที่ ไป ถึงกันเลย ไม่ดิ เออ ขึ้นรถไปกันเลย โอเคนะครับ เราได้ขึ้นรถมาแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ไปนะครับ แล้วก็เรากับแช่นะครับ
Hi.
ติดตามได้ที่ ไอ จี ที่ขึ้นอยู่อันนี้นะครับ อันนี้ก็เออด้านขวาเนี่ยที่พี่ผมนั่งอยู่เนี่ยก็คือ ไอ จี พี่นะครับ ส่วนอันนี้ ไอ จี ผม นะครับมันอาจจะยาวหน่อยนะครับ ทำไมถึงผมถึงใช้ เออ มองกล้องทำไมถึงผมถึงใช้ ตัวหนังสือสีส้มแล้วก็สีดำแบบ แบบเนี้ยครับ เพราะว่า สีประจำจังหวัดที่เราจะไปเนี่ยก็คือโคราช สีประจำจังหวัดของโคราชก็คือสี ส้มกับดำนั่นเองทำให้ผมเลย ใช้สีส้มกับสีดำเพราะว่า เราจะใช้สีประจำจังหวัด ที่เราไปนะครับ เราตัดภาพไปตอนที่ไปกันเลยดีกว่า ออกรถมาแล้วนะ ออกรถแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ขอวางไว้มุมเดิมเลย ตอนนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรทำนะครับ ตะกี้ก็น้ำชาพีช ก็หกไปแล้วนะครับของยี่ห้อนี้เลย ถึงเขาไม่ได้จะเป็นสปอนเซอร์แต่ขอขายหน่อยนะครับ อย่าลืมติดตามช่องร้านกาแฟบ้านบ้านนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้เลย ไม่ดิทิ้งลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายเลยว่าแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่มันก๊อปปี้ไม่ได้หรอกตรงเนี้ย ไปก๊อปปี้ข้างล่างคำอธิบายแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็รถก็สั่นอยู่นะครับ โอ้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  ตอนนี้ให้เอ่อพี่แช่เนี่ยถ่าย อินสตาแกรม รอก่อนนะครับนี่เห็นไหมดีมากครับ อู้ยแม่เลี้ยว เวน โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ผมว่าสั่นอย่างนี้ไม่น่าไม่เริ่ม เริ่มไม่ไหวแล้วแหละทุกคน ตัดภาพไปแล้ว ครับทุกคนตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว เปิดแอร์ยี่สิบสี่องศาตอนแรกเปิดยี่สิบสามนะครับ ติดที่บ้านเปิดยี่สิบหก ก็ได้มีของกินนะครับ แล้วพี่เชื่อก็ พี่เชื่อเล่นอะไรอยู่ครับ
ไอจีจ้า
โอเคครับ แล้วเราก็มีขนม พักพวก พักพวกขนมตรง ตรงนี้นะคะยังไม่หมดจ้า ตรงนี้นะครับ นี่มีขนมหลายชิ้นมากนะครับแต่ว่าถ้าผมเอาเนี่ยมันก็จะ ผ้าห่มมันก็จะหลุดนะครับซึ่งพี่เกียจห่มใหม่ นะครับอ่ะ อีก เออเดี๋ยวอีก หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่โอเคสวัสดีทุกคนนะครับเพื่อกับ โอเคนะครับแล้วก็มาถึง Starbucks แล้ว นี่นั่นเองนี่ นะครับ น่ากินมากครับทุกคน ซูมก่อน ซูมไม่ได้ น่ากินมากครับทุกคน นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ โหมีทั้งนี่เป็นพุดดิ้งนมนะ พุดดิ้งนมร้อนหรืออ๋อพุดดิ้งนมร้อนเย็นนะครับ อ่านี่แล้วก็ ตัว เออเดี๋ยวกลับกล้องเออแล้วก็เป็นตัว ชาเขียวนะครับแล้วก็ น่าจะ กาแฟ มาคิเลโต้อะไรสักอย่างอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นคอนเฟกอันนี้เป็น honey Greek yogurt นะครับ ร้านเขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรา นี่ก็เป็น เออ แซนด์วิชไข่ปลานะครับส่วนอันนี้ก็เป็น ของอะไรทุกคนครัวซองเหรอทุกคนของสไปเดอร์บัคใช่สิ ซูเปอร์บัค นะครับ ทุกอย่างของซุป
ด้วยสั่งชาเขียวค่ะ
ของทุกอย่างเป็นของซูเปอร์บัคหมดเลยนะครับโอ้ยแม่อย่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์เรา
เออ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 
นะครับ แล้วก็มีพี่แช่ด้วยนะครับ พี่แช่สั่งเมนูอะไรมาครับ
ชาเขียวค่ะ
โอเค แอบซูมหน้านิดนึงเดี๋ยวไปลดให้นะครับ ตอนนี้เราให้พี่แช่ถ่ายรถ ถ่ายรูปหน่อยนะครับ เราไป แต่ภาพไปตอนขึ้นรถกันดีกว่านะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้พี่เช่ก็ กินชาเขียวไปใส่แมสไปนะครับนี่
อะไรคือกินชาเขียวไปใส่แมสไป
เอ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็คือกินชาเขียวแล้วก็หยุดแล้วก็ใส่แมสแล้วก็ ถอดแมสแล้วก็กินแล้วก็ ใส่แมสแล้วก็วาง โอเค สงสัยคงไม่เข้าใจมีกราฟขึ้นอยู่ตรงนี้ให้นะครับ สงสัยจะไม่ได้เห็นกราฟแล้วแหละ ขี้เกียจทำนะครับล้อเล่นล้อเล่น เออ หารูปไม่ได้นะครับถ้าหารูปต้องใช้เครดิตด้วย โอเค รอขึ้นรถออกเดินทางเลย โอเคนะครับเรามาถึงแล้วลิมอน โอ้ยฝนตกฝนตก มาดูหน่อย สวยเลยทีเดียว Agoda แปดจุดหก กับ แปดจุดหนึ่ง Booking dot com แล้วก็ แปดจุดสาม เราไปดูกันลุย ลุย ว้าว ตรงนี้ฝนตกนะครับ ดูสิ โอ้ย โอ้ มันจะหกใส่โทรศัพท์ฉันไหมนี่ โอ้ย ทุกคนดูข้างล่างสิ โอ้ย มีแบบสระน้ำสวยๆเลยนะครับ นี่ สระน้ำสวยๆเลย แล้วก็มากับพี่แช่ด้วยนะครับ ก็น่าจะรู้กับตอนต้นอยู่แล้วเนาะ ไป ข้างในกัน เสียวลื่นมากครับทุกคน โอเค ดีเลย ครับ ลงตรงนี้ก่อน เราจะลองไปดูกันเลยว่าห้องพักมันอยู่ไหน นะครับ เรารอเช็คอินก่อน นะครับ แล้วพอใกล้จะถึงห้องแล้วเราก็จะถ่ายใหม่นะครับ โอเคนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ นี่คือห้องทั้งหมดครับ ทุกคนคิดว่ายังไง คอมเมนต์นะครับ ถ้าสมมติว่าห้าดาวก็พิมพ์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ถ้าสมมติว่า สี่ดาวก็หนึ่ง สอง สาม สี่ พิมพ์มานะครับ เราจะได้รู้กันว่า มันดีนะไหมนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า ดีหรือไม่ดีนะครับ
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนสบายใจรีสอร์ทเลยอ่ะ
โอเคครับ
เปลี่ยนก็ได้นะพ่อเสียก็เสียเถอะไม่เป็นไรจริงๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็ถือว่ามาตากอากาศตอนเช้าอากาศน่าจะดี
เรา เรา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราคอยดูก่อนนะคะ ว่าเราจะได้อยู่ที่ลิมอนหรือว่าอยู่ที่
ไม่เอาเสียดายตังค์ อ่ะไหนลองดูที่ที่เต็งเปิดอ่ะ
อื่นนะครับ พิมพ์มานะครับว่ากี่ดาว
มันชื่ออะไรนะรีบอนอะไรนะ
นะครับ ไม่ต้องพิมพ์ว่า ดาวหรือว่าพิมพ์เป็นเลขก็ได้นะครับ ว่ากี่ดาวตรงนี้นะครับ โอเค ไปพักกันเลย